3 เจ้าของ FRR ระดับอ๋อง คนเจนใหม่ใจเกินร้อยที่เราอยากให้คุณรู้จัก
FRR เขาทนอยู่แล้ว จนผมสงสัยว่ามันผลิตมาแบบไหน เมื่อไหร่มันจะพัง
สู้ไม่ได้ คำนวณแล้วทดลองแล้วสู้อีซูซุไม่ได้
รถอะมันใช้น้ำมัน ถ้ามันไม่ประหยัดน้ำมัน มันไม่ทำให้ผมรวยขึ้นผมไม่ซื้อหรอกครับ
ดูไฮไลท์กันแล้วเราไปรู้จักพวกเขาให้มากขึ้น พร้อมเคล็ดลับความสำเร็จจากเจ้าของ FRR ทั้ง 3 คนกันเลยค่ะ
ผมแทนน้ำเงินครับบริษัทท่ายางการโยธาครับจังหวัดชุมพร บริษัทท่ายางการโยธานะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างทุกชนิดนะครับต้องพูดตามตรงครับว่าไม่ได้เรียนเกี่ยวกับด้านวิศวะ หรือว่าเกี่ยวกับเครื่องยนต์มานะครับแต่ว่าทำให้ผมเนี่ยต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับรถเยอะมากๆครับดูไว้หลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าของ Isuzu เนี่ยเขามีชื่อเสียงในเรื่องของประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ก็เลยลองติดต่อไปที่ศูนย์ของ Isuzu ดู วันถัดไปเนี่ยเซลล์เขาก็ส่งรถมาให้ test เลยครับแล้วก็ได้ลอง FRR นะครับแล้วก็ตัดสินใจเลือกใช้รถ FRR ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่างานบ่อดินไม่ใช่งานง่ายครับ มีทั้งความสมบุกสมบันความลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ผมเลือกเนี่ยมันจะต้องสมบุกสมบันประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ ไม่พังบ่อย ไม่เสียบ่อยนะครับ ภายหลังจากที่เราได้ใช้รถ FRR คันแรกเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ารถ FRR เนี่ยครับสามารถใช้งานสมบุกสมบันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ การดูแลรักษาครับการบำรุงรักษาการเข้าไปที่ศูนย์นะครับ ถ้าตลอดระยะเวลาที่รับประกัน 5 ปีเนี่ย แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราแค่เข้าศูนย์ตามระยะเวลาระยะทางที่ทางศูนย์เขากำหนดมาครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสที่จะซื้อรถอีกนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทท่ายางการโยธาเนี่ยมีรถ FRR ประมาณ 4-5 คัน ถ้าในอนาคตคิดว่าจะซื้อรถ 6 ล้อนะครับ เพื่อมาทำธุรกิจบ่อดินอีกเนี่ยก็คงจะเลือก FRR เหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับผมกิติกรจากบริษัทชุมพรตั้งฮอหลีครับเป็นธุรกิจ ขนส่งสินค้าขายวัสดุก่อสร้างครับมีรถ 15 คันเหตุผลในการเลือกซื้อรถบรรทุก 6 ล้อนะครับก็จะเป็น ความสามารถในการเพิ่มมูลค่าด้วยตัวเองครับแล้วก็คืนทุนไวเป็น 2 เหตุผลนี้ที่ทำให้ผมเลือกใช้ FR มาดำเนินธุรกิจครับ อย่างแรกเลยครับรุ่น FRR เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันพร้อมกับความปลอดภัยต้องขอขอบคุณทางอีซูซุที่จัดอบรมให้กับพนักงานบริษัทอย่างสม่ำเสมอครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้ในแต่ละวันและเทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัยและประหยัดน้ำมันเรื่องน้ำหนักบรรทุกนะครับปกติแล้วรถ6ล้อติดเครนเนี่ยจะทำให้น้ำหนักบรรทุกสูญเสียน้ำหนักบรรทุกไปแต่ว่าโชคดีที่เจ้า FR เนี่ย จะมีน้ำหนักน้อยกว่าของค่ายอื่นประมาณ300กิโลพอนั่งกดเครื่องคิดเลขดูแล้ว5ปีนะครับจะทำให้ สามารถช่วยค่าบรรทุกเพิ่มขึ้นได้ประมาณ300 ตันเลยทีเดียวครับ อันนี้นะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวครับสุดท้ายแล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถครับซึ่งทางรถของผมเนี่ยจะเข้าบริการที่ศูนย์ตามระยะโดยประจำอยู่แล้วครับ แล้วก็จะได้อะไหล่แท้ซึ่งราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าจากตีเพชรอีกด้วยครับซึ่งคุ้มมากๆนะครับแล้วล่าสุดก็ยังมี Isuzu Care ครับออกมาใหม่หน้าที่การซ่อมบำรุงก็ยกให้ Isuzu Care ไปเลยครับเราจะได้ใช้เวลาไปพัฒนากิจการอย่างอื่นครับในเชิงการลงทุนทางธุรกิจนะครับผมคิดว่าเจ้า FRR เนี่ยเป็น6ล้อที่ตอบโจทย์และคุ้มค่าในการลงทุนมากที่สุดนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสอนรามพรหมนุชครับ เป็นเจ้าของกิจการร้านรับซื้อเศษยางครับ อยู่ที่ตำบลสะพีอำเภอปะทิวครับ เดิมทีนะครับ ผมต้องจ้างรถบรรทุกมาบรรทุกเศษยางครับ แต่ว่าด้วยเรื่องเวลาครับ แล้วก็ความรวดเร็วในการจัดส่ง แล้วก็เพื่อขยายสาขาด้วยครับ ก็จึงมองหารถบรรทุกมาใช้ในกิจการสักคันครับ ถามว่ามีในใจไหม ตอบได้เลยครับว่า ISUZU FRR เท่านั้นครับทำไมถึงเลือก ISUZU FRR บอกได้เลยครับว่าใครๆก็บอกว่าประหยัดครับ อีกอย่างมีศูนย์บริการใกล้บ้าน ควบคุมทั้งจังหวัดชุมพรครับ เกิดเหตุขัดข้องที่ไหน สบายใจหายห่วงครับ ผมเป็นคนขับรถบรรทุกไม่ค่อยเก่ง จึงหาวิธีที่มันทำให้ประหยัด โชคดีที่ Isuzu เขาแนะนำนี่แหละครับ Teletech
เทเลเทค สวัสดีค่ะ
ที่ช่วยสอนการขับประหยัดและปลอดภัยแบบเรียลไทม์ช่วงแรกเราจะเจอกันบ่อยกับสาว Teletech
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเหรอไม่ค่อยเจอกันเลย ระหว่างขับรถ พอนั่งดูรายงานที่ Isuzu ทำมาให้ดู อ๋อ เราเก่งขึ้นนี่หว่า ปัจจุบันก็ส่งยางได้ตามเวลาที่ต้องการครับ แถมประหยัดกว่าที่จ้างรถเขาอีกครับ หักค่าน้ำมัน หักค่าคนขับ ตอนนี้เงินเหลือๆแล้วครับ ขยาย 3 สาขาเข้าไปแล้วครับ
บริษัทอีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพร ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกลุ่มรถบรรทุก FRR ในการขนทรายเข้าวัดตามวิถีอีซูซุผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนา